น้อง เออ เก็บบัตรที่เจ้าให้หลังเนี่ย ไว้มันเป็นตัวเดียวมันต้องคือแต่ว่าต้องไปเก็บบัตรดอกตัวนี้ตายเอ้ยยี่หล่าคำเพียง ของแดงของโม่พา อันนี้เป็นปักปลายฝ่ายมันต้องมีตัวแม่โฟกันนะอีพังสีพังสีมาลูกมา จึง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  จึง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 
โอ้ยเศร้าแดงคนพูดตลอดเห็นแต่ไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
อันนั้นผู้ข่อยสองคนเนี่ยได้มีลิงอีกสองตัวเลย นะเจ้านี่ละผู้หนึ่ง มาโจมา ไว้แล้วแล้วมันเสียเวลามันเสือมันตาพี่น้องค่ะ มีลิงอีกสองตัวค่ะ ลิงทางนี่มาจากบุรีรัมย์กับลิงขอนแก่น เอา หันหลัง เลี้ยงนะไปจึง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  จึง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 
อันนี้เลี้ยงบักโกงหน้าโถใหญ่ครับเนี่ย เอาพวกเจ้าไปหัดบ้านก่อนที่เห็นขึ้นแถวนั้น เบิ่งสารคดี เอา เอาบอดี้เบิ้งเลขกี่พ้องสีตีร่างกาครับ โอ้ตีที่พ่อไหนเจ้าข้ากับโปงเนาะ เออเบิดไปนี่ท่าฟอนเนี่ยแล้วไป แล้วล่ะตี เอาเด้อล่ะพอดีละพอเอา
หนีเลยนะ พี่น้องแล้วสิบเลยตั้งรับดีไป ต้องไปหานอนเบิดนาทีแล้วนะเอาไปอาจารย์เอาไป โอ้ยดีเนาะแม่เนาะ